วันนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็มีลูกค้ามานะปิด i-Stop นะ เดี๋ยวรอลูกค้ามาเราไปดูกันเลยครับ น่าจะเข้ามาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปจัดการกันเลย
เป็นสถานีค่ะเวลา
มาแล้วนะครับผมก็มีไฟ i-Eloop เนาะกับ i-Stop เดี๋ยวเราจัดการกันเลยครับ
นะคะของ
ก็นี่นะครับ โค้ดเจ้าเดิมประจำเลย P1794 แล้วก็เดี๋ยวมีตัว i-Eloop นะ ในที่ระบบรถเดี๋ยวเราจะทำการตัดออกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรอดูกัน โอเคครับผมเรียบร้อยนะ ตอนนี้ i-Eloop ตัวนี้ก็ถูกปิดไปแล้ว เดี๋ยวเราสตาร์ทรถเช็คกันเลย นี่ครับผม เรียบร้อยตรงนี้ไม่มีโชว์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู Data สดกันเลย นี่ครับผม i-Stop ถูกปิดหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทำการลองรถด้วยนะครับ ระดับไฟการชาร์จดีขึ้นนะครับของแบตเตอรี่ 13 กว่า ระบบ i-Stop ถูกปิดหมด i-Eloop ถูกยกเลิกจากตัวรถแล้วนะครับผม แล้วก็ไม่มีโชว์ที่ตรงนี้แล้วด้วย การใช้งานรถก็จะชาร์จไฟดีขึ้นนะครับผมก็หากใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับผม ถ้าหากใครสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ 0956056038 นะครับ ร้านเฮียใหญ่ยางยนต์สุรินทร์นะครับ